สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการประยุกต์ของลำดับและอนุกรมอนันต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เรื่องแรกเราจะคุยกันถึงเรื่องดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ขั้นแรกนะครับ ถ้าเราจะใช้งานโดยไม่ผ่านสูตร หรือไม่ผ่านเรื่องนี้สักเท่าไหร่ หรือใช้ common sense นะครับ คุณครูอยากให้เรียนรู้เรื่องนี้ก่อน เผื่อว่าจะจำสูตรอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าทำได้อยู่ดี นะครับเราจะพูดถึงการฝากธนาคารนะครับ ตัวอย่างเช่นเราฝากธนาคาร หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วธนาคารก็ให้อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกปีนะครับ เราจะหาเงินฝากเมื่อครบหนึ่งปีกับครบสองปี โดยใช้ common sense หรือว่าใช้ความรู้เรื่องร้อยละเฉยๆนะครับ ขั้นแรกนะครับ หาเงินฝากเมื่อครบหนึ่งปีนะครับ ก็ง่ายมาก เพราะว่าเงินฝากเมื่อครบหนึ่งปีก็คือเงินฝากที่เป็นเงินต้นนะครับ บวกกับดอกเบี้ยที่เขาให้เราจากเงินต้นต้นในหนึ่งปีนะครับ นั่นก็คือเงินฝากคือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับ แล้วก็ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามส่วนร้อย ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ คูณกับ หนึ่งหมื่น เข้าไปเปี้ยงนะครับ คูณไปปุ๊บก็ได้สามร้อย ก็แสดงว่าเงินรวมเมื่อสิ้นปีที่หนึ่งก็จะเป็น หนึ่งหมื่น บวกสามร้อย ก็คือ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับนะง่ายๆชิวๆแบบนี้แหละ โอเค รวมเงินฝากเมื่อครบสองปีนะครับ ต้องไม่ลืมว่าเมื่อครบหนึ่งปีแล้วเนี่ย เงินมันจะเปลี่ยน เงินต้นมันจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามร้อย นะครับ บวกกับดอกเบี้ย อ่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามร้อย นะครับ บวกกับ หนึ่งหมื่นสามร้อย ที่คูณกับดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็จะเป็น สามร้อยเก้า นะครับ ฉะนั้นเงินรวมในปีที่สองก็จะเป็น หนึ่งหมื่น หกร้อยเก้า บาทนะครับ โอเค ก็ก็ดูสบายๆนะครับ ถ้ามีเครื่องคิดเลขดีๆสักเครื่องหนึ่ง ประเด็นก็คือว่าหากว่าเราไม่ได้สนใจหรือปัญหาของเราไม่ใช่ปีสองปีล่ะ คือสิบปียี่สิบปีล่ะ เราจะแก้ยังไง ก็อย่างเดิมถ้านักเรียนชิลและมีเวลามากพอนักเรียนก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สิบครั้งยี่สิบครั้งนะครับ โอเค คราวนี้เราจะมาพิจารณาว่าแล้วถ้าเรารวบรัดตัดความไปสู่ครั้งนั้นเลย ครั้งที่ n เลยนะครับ ปัญหาก็จะต้องเปลี่ยนเป็นฝาก T บาทนะครับ แล้วก็ธนาคารให้อัตราดอกเบี้ย I เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทบต้นทุกปี นะครับ แล้วก็พิจารณาเงินรวมเมื่อฝากครบ n ปีนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาคำนวณเนี่ย เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ใช้เลขสามครับ แต่มันใช้ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ก็เลย อ่ะให้ตัวแปรใหม่คือ R ครับ R เท่ากับ I ส่วนหนึ่งร้อย ไม่ต้องงงนะครับ R ก็คือนี่แหละ ทำให้เป็นตัวเลขธรรมดา ทำเปอร์เซ็นต์ให้เป็นเลขธรรมดา นะครับ โอเค มานะครับเราดูก่อนนะครับ เงินรวมของปีที่หนึ่งอ่ะเงินรวมก็จะเป็นเงินต้นใช่ไหมครับ บวกอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยก็ P คูณ R นะครับ แล้วเราก็ใช้ใช้อะไรนะ ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ดึงตัวร่วมธรรมดานะครับ ไม่ต้องงงนะครับ ก็ดึง P ออกมา ข้างในวงเล็บก็จะเป็นหนึ่งบวก R นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งปีนะสองปีสองปีก็จะเป็นตัวนี้ เป็นเงินต้น P คูณกับหนึ่งบวก R นี่เงินต้น ส่วนดอกเบี้ยก็จะเป็นเงินต้นใช่ไหมครับ คูณกับดอกเบี้ย R เสร็จแล้วก็เป็นการกระทำทางคณิตศาสตร์นะครับ จะเห็นว่า P คูณหนึ่งบวก R เนี่ยซ้ำกันทั้งสองพจน์สามารถดึงตัวร่วมได้ เมื่อดึงแล้วพจน์นี้ดึงมาหมดก็เป็นหนึ่งพจน์นี้ดึงมาแล้วเหลือ R ก็เป็นบวก R นะครับสองก้อนนี้เหมือนกันก็เลยคูณกันกำลังสองทำเช่นนี้กับสามปีครับ มันจะดึงได้ P คูณหนึ่งบวก R กำลังสามก็อนุมานได้เลยว่าอ่า และก็เป็นทฤษฎีบทที่เก้าเลยนะครับ ก็คือถ้าฝากเงิน i บาทนะดอกเบี้ย i เปอร์เซ็นต์ต่อปี คิดทบต้นทุกปีเมื่อสิ้นปีที่ n เนี่ย โดยที่ r ของเราคือหนึ่งส่วนร้อยนะ ก็จะได้เงินรวมเป็น p คูณหนึ่งบวก r ทั้งหมดยกกำลัง n บาทนะครับ ก็ถ้าจำได้ก็จะดีมาก เราจะรวบรัดคิดในปีที่สิบปีที่ยี่สิบได้เลยนะครับ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ใช้ความรู้พื้นฐานนะครับอ่ะอันนี้เป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า ข้อที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราฝากเงินด้วยด้วยเงินต้น หนึ่งแสน บาท ได้อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ คิดทบต้นทุกปี จงหาเงินฝากเมื่อครบสิบปีนะครับ พอดีว่าเราทราบสูตรแล้ว เราก็ทำเปี้ยงปีที่สิบได้เลยนะครับ สูตรก็ว่าอันนี้ใช่ไหมสูตรก็ว่า P คูณหนึ่งบวก R ทั้งหมดยกกำลัง n โอเค ฉะนั้นมันก็เป็นเงินต้นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแสนใช่ไหมครับ เงินต้นหนึ่งแสนบวกกับหนึ่งบวก R ไม่ใช่ใช้เลขสี่นะนะครับ แต่คำว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องหารร้อยใช่ไหมมันก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ n คือสิบทั้งหมดยกกำลังสิบนะครับ นักเรียนก็ต้องกดเครื่องเลขครูก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อความสุข <laughs> ในความรู้นะครับ โอเค ก็จะได้ครบสิบปีเงินฝากก็จะเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันยี่สิบสี่จุดสี่สาม บาท เลขไม่ลงตัวนะครับครูปัดเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง โอเค ส่วนข้อที่สองลองถามย้อนกลับบ้างนะครับเขาถามว่า เอ๊ะ กี่ปีกันนะนะครับ กี่ปีเงินนะ ที่เงินเก็บจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสามเท่าของเงินต้น คือฝากแสนแล้วกลายเป็นสามแสนนะปีไหนนะครับ โอเค วิธีทำนะครับ ก็ เรารู้สูตรใช่ไหมครับหนึ่งแสนคูณหนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุด ศูนย์สี่ นะครับ ยกกำลัง n เพราะยังไม่ทราบปี แล้วมันก็จะมีค่าอย่างน้อยก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สามแสนใช่ไหมครับ ก็แก้สมการเล็กน้อยนะครับ คราวนี้ก็ ครูก็กดเครื่องคิดเลขนั่นแหละ เพราะว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ เนี่ยไม่ใช่แม่สูตรคูณที่นิยมใช่ไหมครับ ก็กดไปเรื่อยๆว่า กี่ครั้งกันนะ ที่มันจะเริ่มต้นมากกว่าสามนะครับ ก็ปรากฏว่าครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับครูไม่ได้กดเครื่องคิดเลขกับครูรูด Excel เอาเร็วดี นะครับ เอ่อได้ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็แสดงว่า ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็จะได้เงินนะครับ เพิ่มเป็น สาม เท่านะครับ ก็เป็น สามหมื่น กว่าๆนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่านักเรียนจะได้เอาไปใช้ความรู้ในชีวิตนะครับ มีเงินเก็บแล้วก็มีเงินออม แล้วก็มีการวางแผนในการลงทุนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ